ตอนนี้ก็ให้ทำสบายๆหลับตาลง แล้วก็สังเกต ความเคลื่อนไหวต่างๆในร่างกายเรา ให้รู้เท่าที่รู้ได้ไม่ต้องไป มุ่งจะให้ชัดเจนเพราะว่า เรามุ่งแค่ว่าจะให้มีความรู้สึกตัวอยู่กับกายกับใจของเราไม่มัวแต่คิดไม่มัวแต่หลงไปเท่านั้นเอง เราไม่ได้ จ้องจะดูให้อะไรมันชัดหรือว่า จ้องจะดูอะไรนานๆไม่ใช่อย่างนั้น เราต้องการแค่มีความรู้ตัวอยู่ ถ้ามันคิดไปที่อื่นคิดไปถึงบ้านบ้างคิดไปตามคำพูดของผมบ้างก็ให้รู้ว่านี่มันคิด แล้วก็มารู้ กลับมารู้ที่ ความเคลื่อนไหวในกายของเรา ใครถนัดดูท้องก็ดู ใครถนัดดูลมหายใจก็ดู หรือว่า ใครที่สามารถสังเกตจิตใจของตนเองได้ว่าตอนนี้มันสบายหรือไม่สบาย มันเบาๆหรือว่ามันหนักๆก็ให้หัดสังเกต สังเกตให้เห็นความเปลี่ยนแปลงในกายในใจ เมื่อเราหัดสังเกตเราก็จะรู้ กายใจเรามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเมื่อกี้หายใจเข้าสักหน่อยหายใจออกเป็นการแก้กันไป เป็นการแก้กันของทุกข์ให้ร่างกายพออยู่ได้ไม่ใช่ตัวเรา ท้องพองขึ้นยุบลงก็เป็นอาการทางกายที่มันแก้กัน ธรรมดาธรรมดา จิตใจก็ทำนองเดียวกัน มันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ก็สมควรแก่เวลานะครับอนุโมทนาทุกท่าน